สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการ Aftermatch ครับ วันนี้เอาเกม Ancient Knowledge มาเล่าให้ฟังครับ เป็นเกมที่ได้ไปเล่นในงาน Simon Expo สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ก็เป็นเกมของค่าย Yellow นะครับ ซึ่งค่ายนี้ก็เอาเกม Unmatched ตัวที่เล่นคนเดียวเนาะ เป็น อ่า Unmatched Adventure นะครับ มาให้เล่นในงาน แล้วก็มีเกม Ancient Knowledge นี่แหละครับ ซึ่งเปิดให้เล่นหลายโต๊ะมากๆ มีคนเล่นเยอะมากครับ แต่วันแรกเนี่ยผมไม่ได้เล่น เพราะผมเนี่ยสนใจ Unmatched มากกว่าเว้ยแต่เกมนี้เนี่ยมีหลายคนเล่นแล้ว แล้วเขาชอบมากเว้ย เขาก็มาเล่าให้ฟัง เขาก็ไปซื้อมานะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องลองแล้วว่ะ ก็เลยไปได้เล่นในวันที่สองครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ เล่นได้ สองถึงสี่ คน แต่ว่าเบสอยู่ที่ สอง คน ซึ่งผมก็เห็นด้วยกับสิ่งนี้ครับ เพราะว่ามันรอ turn นานมาก แล้วก็ อ่า ความยากอยู่ที่ สองจุดหกห้า ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ lightweight จนถึง medium weight นะครับ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้หนักเลย กึ่งๆจะเบาด้วยซ้ำครับ แล้วก็มี rate อยู่ อ่า มีอันดับอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก ก็ถือว่าไม่เลวเนาะ สำหรับเกม เรียกว่าของค่ายประมาณนี้ แล้วก็เกมขนาดนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกม <chuckles> อันนี้ อันนี้ที่เล่นกันก็จะมี อ่า อิม อิมเจลรีวิวนะครับ แล้วก็เบล อ่า นักป้ายยามืออาชีพเว้ย ก็ไปเล่นด้วยกัน สาม คนตอนเช้าเหงาๆเลยนะฮะ ตัวเกมเนี่ยไอเดียมันก็คือมันคือเกมที่มีธีมของการที่จะแข่งกันสร้างอารยธรรมครับ โดยที่ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการเล่นการ์ดเลยนะครับ เป็นเกมการ์ดหลักๆเลยคือมีการ์ดหนึ่งกองแล้วเราก็จั่วการ์ดขึ้นมาเว้ย แล้วก็มาเล่นกัน ซึ่งเราจะเล่นในบอร์ดของเรานะครับ เป็นบอร์ดผู้เล่นแยกกันของแต่ละคนครับ บอร์ดผู้เล่นเนี่ยมันจะมีแถบด้านบนเนาะ ก็คือจะมีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ มันเป็นธีมว่าด้วยเรื่องของกาลเวลาแล้วกัน ก็คือไอ้ตัวเกมเนี่ยเวลาเล่นการ์ดเว้ย การ์ดมันจะไปแปะอยู่ที่เลขต่างๆด้านบนนะครับ นึกภาพว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันจะมีเลขกำกับอย่างเช่นว่านี่คือการ์ดเลขสี่ คุณจะต้องเริ่มเวลาเล่นการ์ดเนี่ยคุณต้องไปแปะที่เลขสี่ครับ อ่า หรือการ์ดใบนี้คือเลขสอง คุณก็ต้องไปแปะที่เลขสองครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อจบเฟสในการแปะการ์ดลงไปแล้วเนี่ย การ์ดทั้งหมดมันจะไหลไปด้านซ้ายมือเว้ย นั่นหมายความว่ายิ่งเล่นไปเล่นไปเนี่ยมันจะการ์ดมันก็จะไหลจากเลขสองไปที่เลขหนึ่ง turn หน้าก็จะไหลจากเลขหนึ่งตกไปด้านข้างเว้ย อ่า ถ้าตกไปด้านข้างนี่ถือว่าตกออกไปนอกอารยธรรมครับ เหมือนตกไปยัง ไปยังอดีตอะ คือในเกมใช้คำว่า past นะฮะ เหมือนกับเป็นกองทิ้งแหละ แต่ว่าพอตกลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะใช้งานไม่ได้เว้ย อ่า คราวนี้ไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจของเกมนี้นะครับ ก็คือว่าไอ้การ์ดที่เราลงเล่นเนี่ย ถ้าเป็นเกมอื่น คุณจะลงการ์ดได้คุณต้องจ่ายค่าใช้จ่ายถูกไหม ลงการ์ดใบนี้ต้องจ่ายสองบาทอะไรเงี้ย เกมนี้ไม่ต้องครับ เกมนี้การ์ดทุกใบลงฟรีเว้ย แต่ว่าเวลาคุณลงไปแล้วครับ มันจะลงมาแล้วมันจะมีระบุในการ์ดว่าคุณจะได้โทเค็นติดลบกี่อันเว้ย อ่ะ มันเป็นโทเค็นเป็นรูปเหมือนศิลาจารึกแหละ แต่ไอเดียมันก็คือมันเป็นโทเค็นติดลบครับ ทุกอันมีค่าลบหนึ่งครับ ทีนี้เนี่ยนึกภาพไหมว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นการ์ดที่มันแบบมันต้องลงโทเค็นติดลบเยอะอะ แล้วพอมันไหลลงไป การ์ดไหลไปด้านด้านซ้ายเว้ย แล้วก็ตกออกไปนอกกระดานเนี่ย ไอ้โทเค็นติดลบอะมันก็จะลอยมาอยู่ในบอร์ดของคุณครับ เออ พูดง่ายๆคือเกมเนี้ยมันใช้ระบบของการ เอ่อ เรียกว่าเป็นแบบบังคับกู้อะ ก็คือประมาณว่าคุณลงการ์ดทุกใบฟรีเว้ย แต่คุณจะเจอหนี้ แล้วคุณจะต้องหาทางปลดหนี้ก่อนที่การ์ดมันจะตกไปด้านข้างครับ อา ทีนี้นอกจากไอ้พวกการ์ดอารยธรรมที่อยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะมีการ์ดที่อยู่ตรง ตรงกลางกระดานเห็นไหม ไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นเรียกว่าเป็นการ์ด engine หรือว่าเป็นการ์ด การ์ดความสามารถพิเศษ ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้น อย่างเช่น ถ้าลงการ์ดใบนี้แปะไว้ เราจะได้จั่วการ์ดฟรีหนึ่งใบทุกรอบ หรือว่าเล่นการ์ดใบนี้ แล้วเราจะลงการ์ดด้านบนแล้ว อ่า ตัวโทเค็นติดลบน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเรียกเป็นท่าต่างๆ คือเกมนี้คือเกมในการเอาการ์ดมาลงเป็น combo เว้ย การ์ดใบที่หนึ่งจะช่วยใบที่สองราคาถูกลง ใบที่สองจะทำให้ได้จั่วการ์ดเพิ่มขึ้นนะครับ ใบที่สามจะทำให้ได้แต้ม หรือว่าอะไรเงี้ย คือมันเป็น combo ของการ์ดอะ อ่า แต่ว่ามันก็มาในธีมของอารยธรรมแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ครับ ทีนี้เนี่ย นอกจากตัวของการ์ดตรงกลาง อ่า ตัวบอร์ดของเรานะครับ ก็จะมีตัวของการ์ดที่อยู่ตรงกลางกระดาน ถ้าในรูปก็คือด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็นตลาดการ์ดกลาง มันก็จะเป็นการ์ดที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะหยิบแล้วก็ได้ของฟรีนะครับ แต่เราต้องจ่าย action ในการหยิบไง คือ คือลืมเล่าไปว่าเกมเนี้ยเข้า turn เรา เราจะมีสอง action ครับ สอง action point คุณจะลงการ์ดก็เสียหนึ่ง action point ครับ จะหยิบการ์ดตรงกลางก็หยิบก็เสียหนึ่ง action point ครับ ซึ่งไอ้ action point ที่เสียไปเนี่ย ถ้าเป็นการ์ดตรงกลาง มันก็จะมีการ์ดประเภทที่แบบหยิบแล้วได้ของเลยนะครับ หยิบแล้วได้จั่วการ์ดฟรีสามใบ หรือว่าจะเป็นพวกการ์ด Objective ครับ ถ้าเกิดคุณมีสิ่งก่อสร้างสีเขียวสามอัน คุณสามารถหยิบการ์ดใบนี้ได้ ถ้าหยิบการ์ดใบนี้คุณจะได้แต้มฟรีสามแต้ม อ่า ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นการ์ด Objective อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ phase ต่างๆในเกม ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสร้างมาให้ clean มากๆในเชิงของการเล่นเนาะ ก็คือเข้า turn คุณจะมีสอง action คุณจะใช้ action ในการจั่วการ์ด หรือคุณจะใช้ action ในการวางการ์ดลงไป วางการ์ดก็วางฟรีอย่างที่บอกไปนะครับ แต่ว่าคุณเสีย คุณจะได้ action ติดลบ หลังจากนั้นครับก็ทำการเล่นความสามารถบนการ์ด คือการ์ดที่เราลงไปเนี่ยนะครับ ลืมเล่าไปนิดนึง มันจะมีความสามารถอยู่สามแบบเว้ย หนึ่งก็คือความสามารถที่เป็นรูปสายฟ้าครับ ก็คือลงปุ๊บคุณได้ของเลยทันที เป็นรูปสายฟ้าเนาะ สองก็คือจะเป็นรูปค้อนนะครับ รูปค้อนก็คือว่าระหว่างที่การ์ดมันยังใช้ มันยังแปะอยู่เนี่ยในกระดานของคุณเนี่ย ทุกรอบคุณจะได้ใช้งานมัน อ่า อย่างเช่น เข้ารอบแล้วการ์ดใบนี้จะได้ทำการแบบถอดโทเค็นติดลบฟรีนะครับ อ่า ประมาณนี้ และสุดท้ายคือการ์ดที่แบบว่าระหว่างที่คุณสร้างมันไว้เนี่ยครับบนบอร์ดนะ มันไม่มีความสามารถเลยเว้ย แต่เมื่อก็ตามที่มันตกออกไปด้านนอกครับ มันจะมีความสามารถ trigger ขึ้นมา อ่า ซึ่งก็จะเป็นเรียกว่าเป็น combo นะอย่างที่บอกไปนะครับ ลงใบนี้ได้เลย ลงใบนี้เพื่อรอจังหวะไปได้ตอนสุดท้ายตอนมันตกไปข้างนอกนะฮะ ประมาณนี้เลย ซึ่งทั้งหมดของเกมเนี่ย มันก็จะมาถึงจุดที่ คุณเนี่ยลงการ์ดไปเยอะนะในรูป <chuckles> ก็คือของคุณเบลเนาะ ก็คือลงการ์ดไปเยอะแล้ว แล้วการ์ดทุกใบมีตัวโทเค็นติดลบอะเต็มไปหมดเลยเว้ย แล้วคุณอยู่ในจุดที่แบบว่า โอ้โฮ รอบหน้ามันจะตกไปนอกกระดานแล้วเว้ย แล้วโทเค็นติดลบเพียบนะครับ ก็ต้องหาทางอะที่จะหาทางปลดให้ได้เว้ย เออ ก็ ก็แล้วแต่ combo ของแต่ละคนครับ ซึ่งคือด้วยความที่เป็นเกม combo ถ้าเกิดว่าคุณจุด combo ติดเนาะ ซึ่งมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างใช่ไหมครับ อย่างเช่น หนึ่ง คุณต้องจั่วการ์ดประเภทที่มันต่อเนื่องกันอะได้ด้วยความโชคดีเนาะ ก็คือมันมีการจั่วการ์ด แล้วก็จะมีกลไกที่เรียกว่า Hand Management นะครับ ก็คือการบริหารการ์ดในมือนะครับ ยิ่งคุณแบบว่าสามารถที่จะเลือกลงการ์ดที่มันมีความเกี่ยวเนื่องกัน สามารถที่จะส่งเสริมกันได้มากเนี่ย คุณก็อาจจะได้ loop อะไรบางอย่างที่คุณสามารถที่จะรำ โอ้โฮ เล่นการ์ดใบนี้แล้วผมจะได้ตรงนั้น เล่นการ์ดใบนั้นแล้วผมก็จะได้ตรงนี้ รวมกันแล้วสามารถที่จะลงการ์ดได้อีกใบ โอ้ ได้เล่นลงการ์ดใบนี้ก็ โอ้โฮ ได้ตรงนี้พอดี คือมันก็จะ โอ้โฮ รำกันเพลินๆน่ะ อา แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ครับ คุณก็จะเป็นในรูปครับ ก็คือ อยู่ในช่วงที่ต้องหาทางขวนขวายเคลียร์พวกของ อ่า โทเค็นติดลบเนาะ สุดท้ายมันก็จะวนมาที่จุดนี้ตลอดนะครับ ก็คือหาทางที่จะลงการ์ด แล้วก็ไหลการ์ดไปครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ตัวการ์ดที่ตกลงไปด้านข้างเนี่ย นอกจากที่จะเป็นเรื่องของการติดลบแล้วนะครับ มันจะเป็น trigger จบเกมด้วย ก็คือเมื่อไรก็ตามที่การ์ดมันตกลงไปด้านข้างเนี่ยครบ สิบสี่ ใบครับ ก็ถือว่าเป็นการ trigger จบเกมครับ ก็คือจะเล่นอีกหนึ่งรอบแล้วก็จบเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวเกมเนี่ยเอาจริงแล้วผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่ทำการย่น เรียกว่าตัดทอนความซับซ้อนของเกมประเภทเนี้ยหลายๆเกมออกไปเนาะ ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเข้าใจง่ายครับ เพราะว่ามันทำทุกอย่างให้คลีนมาก หนึ่ง กองจั่วมีกองเดียวครับ คุณจ่อ คุณจั่วในเกมคุณ คุณสับมาหนึ่งกองจบเลยครับ แล้วก็จั่วขึ้นมานะครับ แล้วก็เล่นได้เลย เล่นลงไปก็ไม่ต้องเสียทรัพยากรด้วยนะครับ เกมปกติเนี่ยคุณจะต้อง เอ่อ คุณจะลงการ์ดใบนี้คุณต้องจ่าย คุณต้องเก็บของเป็นเพชรสามสี เอาสามสีมาจ่ายเพื่อจะได้ลงใช่ไหมครับ แต่เกมนี้ไม่ใช่ครับ คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คุณลงฟรีเว้ย แต่คุณต้องหาทางที่จะปลดหนี้ให้ได้ก่อนที่มันจะตกลงไปด้านข้างเนาะ เออ แล้วก็หลังจากนั้นครับ ก็วนอย่างนี้เลยตาม turn เลยครับ เล่นไปนะครับ ไอเดียของมันเนี่ยแทบไม่มีอะไรมากไปกว่าการต้องหาทางทำแต้มให้ได้มากกว่าชาวบ้านอะ เพราะว่าการเล่นการ์ดฟรีเนี่ยยังไงก็ตามการ์ดมันไหลไปด้านข้างแน่ ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไหลผิดทางเนี่ย คุณก็จะปัญหาเรื่องของการติดลบมากเกินไป หา combo ที่จะสร้างแต้มไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายก็จะได้คะแนนที่จะไม่สามารถเอาชนะคนอื่นได้นะครับ อ่า นี่คือเป็นตัวของการ์ดตรงกลางเนาะ ที่เล่าให้ฟังนะครับ ก็คือนอกจากการ์ดที่เราเล่นในบอร์ดแล้วเนี่ย มันจะมีตลาดกลาง ซึ่งเราสามารถที่จะมาหยิบการ์ดได้นะครับ การ์ดที่มาหยิบเนี่ยทำให้เราได้ เรียกว่าได้ของมาช่วยระหว่างเกมแล้วกัน แล้วก็ได้โบนัสตอนจบเกมเป็นแต้มนะครับ เกมนี้แข่งกันที่แต้มเนาะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยก็จะมีการ์ดที่ตกลงไปด้านข้างของผมเนี่ยเพียบเลยเนาะ นะครับ แล้วก็ในบอร์ดตอนนี้แทบจะไม่เหลือการ์ดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงท้ายๆแล้ว น่าจะเป็นช่วง trigger จบเกมแหละตอนนี้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้ ภาพรวมของเกมเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องที่ผมไม่ชอบแล้วกันนะครับ ก็คือมันเป็นเกมการ์ดที่จะต้องมีการสร้าง combo เว้ย ซึ่ง combo เนี่ยมาจากเซตของการ์ดที่ต่างกัน ถูกไหม อย่างเช่นว่า อ่า มันมี อ่า การ์ดที่เป็นสิ่งก่อสร้างเนี่ยสามสีนะครับ มันก็จะมีแบบว่าคุณจะต้องเก็บสีนี้ให้ได้ครบสามใบ เก็บสีนี้ให้ครบห้าใบถึงจะได้แต้มนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการระบุไว้ในการ์ดเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราต้องอ่านเยอะมากเว้ย เกมนี้เนี่ยไม่มี max มือนะครับ คุณถือการ์ดกี่ใบก็ได้ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้อง คุณจะต้องอ่านการ์ดเยอะมากเว้ย คุณต้องอ่านการ์ดเพื่อดูว่าใบไหนมันถึงจะไปเข้ากับใบไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ย นึกภาพผู้เล่นหนึ่งคนเนี่ยเกิดทำ action อะไรบางอย่างนะ แล้วก็ได้จั่วการ์ดครั้งเดียว ยี่สิบสอง ใบขึ้นมาเนาะ ผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่เกมนี้เกิดขึ้นแล้วนะ ก็คือมันสามารถเกิดเหตุการณ์นี้ได้ ก็คือคุณสามารถจ่ายการ์ดจำนวนหนึ่งเพื่อจั่วการ์ด แล้วมันจั่วได้เยอะมากนะครับ นึกภาพเขาจะต้องอ่านการ์ดทุกใบ แล้วคุณจะต้องรอ turn นานมากนะครับ ซึ่งมันจะไม่อ่านก็ไม่ได้ถูกไหมเออ แล้วเท่าที่ดูเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมีตัวอักษรเยอะมากที่ผมคิดว่าสามารถแปลงให้เป็นตัวของไอคอนได้เว้ย แต่เขาไม่ได้ใช้วิธีการนั้น ใช้วิธีการอ่านล้วนๆเลยนะครับ แล้วมีหลายจุดที่ผมเนี่ยสงสัยเว้ย แล้วในวงก็เลยไปถามฝรั่งที่สอนในงานครับ ปรากฏว่าแม้แม้กระทั่งฝรั่งที่สอนเนี่ยยังต้องขอเวลานอกแล้ววิ่งไปถามไอ้คนที่แบบเป็นคนคุมหลักอะ เพราะว่าเหมือนกับว่าแม้กระทั่งภาษาอังกฤษที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ว่าด้วยความเป็นตรรกะในเกมเนี่ยหลายครั้งมันก็หมิ่นเหม่ที่แบบมีโอกาสที่นึกออกไหมอาจจะเข้าใจผิดได้ นั้นจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะในการเข้าใจตรรกะของเชิงการเล่นเกมนะครับ แล้วก็กลไกในเกมด้วย อืม ครับ ส่วนที่อื่น อ่า ส่วนอื่นนอกจากเรื่องของการที่ต้องใช้เวลาในการอ่านการ์ดนาน ผมคิดว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะในเชิงของการที่ทำให้ทุกอย่าง clean แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างสนุก นึกถึงความที่เป็นเกม combo การ์ดนะครับ ที่เขาลดทอนหลายๆอย่าง แล้วผมรู้สึกว่ามันฉายแสงที่ดีในเรื่องของความสนุกในการเล่นการ์ด ถ้าเกิดว่าคุณจุด combo ติดอะ ผมรู้สึกว่ายังไงก็ตามคุณจะรู้สึกสนุกกับมันมากนะครับ เพราะว่าตามสไตล์เกมการ์ดอะ เออ คุณจะแบบ โอ้โฮ เป็น Infinite Loop อะ เล่นได้ค่อนข้างยาวนะครับ อืม แล้วก็อีกอย่างที่ลืมพูดถึงก็คือว่าตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยการ์ดในมือเริ่มต้นนะครับ มันจะเป็นชุดการ์ดเริ่มต้น นั่นหมายความว่ามันจะมีการคิดมาแล้วว่าคุณเริ่มต้นด้วยเซตนี้เนี่ยแล้วคุณจะไปรอดนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสที่คุณจะ combo ไม่ติดตอนแรกมันเยอะเนาะ แต่ว่าเนื่องจากพอเขาเซตมาแล้วเนี่ยมันก็เลยฉายแสงออกมาเลยว่าการ์ดเริ่มต้นของเราเนี่ยเซตนี้เนี่ยมันจะเก่งด้านไหนเนาะ บางที่ผมได้เนี่ยมีครั้งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการไปแย่งการ์ดตรงกลางกระดานได้ดี อ่า ถ้าเกิดว่าคุณเล่นการ์ด กลางกระดานเนี่ยคุณจะได้โบนัสเพิ่มอะไรเงี้ย อีกคนนึงได้เป็นแบบท่าประหลาดมากเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณมีไอ้แต้มติดลบอะอยู่ในกระดานคุณเยอะเว้ย คุณจะมีความสามารถพิเศษขึ้นมา อ่า มันเป็นเหมือนสาย สายเลือดแลกเลือดอะ ประมาณว่าคุณยอมติดลบเยอะๆเว้ย ยอมให้ตัวของไอ้โทเค็นติดลบอะมันกองอยู่เต็มกระดานเลย แต่คุณจะมีความสามารถเก่งขึ้น โกงกฎ มีกฎที่จะแบบ อ่า ทำอะไรแปลกๆได้เยอะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยได้แต้มเพิ่มเว้ย แล้วแต้มที่เพิ่มเนี่ยก็ค่อยเอามาหักลบกับไอ้แต้มที่เราไปติดลบไอ้พวกโทเค็นเว้ย เออ ก็มีท่าที่แตกต่างกันอะ แล้วก็ทำให้มิติในการเล่นมันค่อนข้างที่จะฉีกออกมาได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยแนวเล่นการ์ดนะครับ มันมี การ์ดเกมเนาะที่มันเป็นธีมแบบ Ameritrash ธีมแบบว่าแฟนตาซีอะไรเยอะเนาะ แต่เนี่ยนึกภาพมันคือเกมที่ ให้บรรยากาศของการสร้างอารยธรรม มันก็เลยชวนให้รู้สึกว่าคนที่ชอบแนวนี้เนาะ แล้วก็หาเกมเล่นไม่ได้ เกมเนี่ยค่อนข้างที่จะแสดงผลออกมาค่อนข้างที่จะได้ค่อนข้างดีเนาะสำหรับผมนะครับ แต่ว่านั่นแหละในงานพูดตามตรงก็คือผมรู้สึกว่าราคา พันแปดร้อย อะ มันยังแบบมันแพงไปนิดนึงสำหรับเกมการ์ดนะผม แล้วก็ในความรู้สึกผมเนี่ยค่าย Yellow เนาะเป็นค่ายที่เขาทำเกมราคาประมาณแบบ พันสองร้อย พันสามร้อย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า อ่า เดี๋ยวรออีกสักพักดีกว่า รอให้ราคามันชัวร์กว่านี้ เพราะว่าราคาในงานเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นราคา อ่า ราคาปกจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นราคาที่เป็นราคาในงานเข้าใจนะ เพราะมันเป็นราคาแบบ เปิดตัวในงานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบบวกเข้าไปอะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวค่อยรอดูอีกทีนึง แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจ ใครสนใจไปลองดูนะครับ เกมที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาร์ต เรื่องของการเล่น อ่า การ์ดในเวอร์ชั่นของธีมอารยธรรมนะครับ การสร้างอารยธรรม อาจจะไม่ได้มีการ interaction กันชัดเจนเนาะ แต่ลืมพูดอีกนิดนึงก็คือมันเป็นเกมที่มีการ์ด Take That ประมาณนึงนะ ก็คือแบบว่าคุณเล่นการ์ดใบนี้แล้วเพื่อนจะต้องเอา อ่า โทเค็นติดลบไปใส่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าไปแย่งไปทำอะไรแกล้งเพื่อนอะประมาณนึง ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ Ancient อ่า Knowledge นะครับ ใครสนใจไปลองดูนะครับ เป็นเกมที่คิดว่าน่าจะเข้าไทยนะครับเร็วๆนี้ แล้วก็จะมีตัวเสริมด้วยนะในปีหน้า ประมาณนี้ครับ ใครสนใจไปลองดู วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ